หันธรรมยังอตีตาปัจเจเวคณาปาทังพนามาเส อาจมายาอปัจเจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง จีวรใดอันเรานุ่งห่มแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ ตังยาวะเทวสีตัสสะปฏิฆาตายา จีวรนั้นเรานุ่งห่มแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาว อุณหัสสะปฏิฆาตายา เพื่อบำบัดความร้อน ทางสมกาสวาตาตปะสิริงสปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายา เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาทานาทัง และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย อาจมายาอปัจเจเวคิตวายโยปิณฑปาโตปริพุโต บิณฑบาตใดอันเราฉันแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ โสเนวทวายา บิณฑบาตนั้นเราฉันแล้วไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นามาทายา ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย นามันทนายา ไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายา ไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสกายสัทธิติยา แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายา เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ วิหิงสุปรติยา เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย พรหมจริยานุกานายา เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิทังคามิ ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว นาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวินาโรจาติ อาหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วย จากมีแก่เรา ดังนี้ อาชมายานาปัจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง เสนาสนะใดอันเราใช้สอยแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ ตังยาวาเทวสีตัสสะปฏิฆาตายา เสนาสนะนั้นเราใช้สอยแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาว อุณหัสสะปฏิฆาตายา เพื่อบำบัดความร้อน ทังสมกาสวาตาตาปะสิริงสปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายา เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเรือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ยาวาเทวดุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามัทัง เพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศ และเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนา อาชมายานาปัจเวคิตวายโยคิลานาปัจจยเพสัชชปริคาโรปริพุโต คีลานาเภสัชบริขารใดอันเราบริโภคแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ โสยาวาเทวะอุปันนานังเวยาพาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา คีลานาเภสัชบริขารนั้นเราบริโภคแล้วเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้วมีอาพาธต่างๆเป็นมูล อัพยาปัจจปรมตายาติ เพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง ดังนี้